อันนี้เป็นโกโก้ นี่โกโก้อร่อยมาก ซองหนึ่งสิบสองกรัมนะคะ แล้วก็เทน้ำร้อนนิดนึง ชงโกโก้กิน นี่ค่ะ อันนี้ซองหนึ่งสิบสองกรัม แล้วก็ใส่ อืม โกโก้ เพิ่งทำเสร็จวันนี้ กล่องละห้าร้อยบาทไม่ขายขายสามร้อย สี่กล่องหนึ่งพัน สี่กล่องหนึ่งพัน อืม สี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรีสี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรีถ้ากล่องหนึ่งก็มีสามร้อยยังมีค่าส่งหนึ่งร้อย นี่คุณผู้ชม อืมอร่อยมาก เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู อร่อยมาก อันนี้ซองหนึ่งนะคะ จะกินร้อนเนี่ยก็แบบนี้เลย เดี๋ยวเทใส่แก้วเพราะว่าแม่ไม่กล้าชงใส่แก้วนี่กลัวมันแตกมันร้อนไง เราชงใส่อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเทอันนี้ให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะ กลัวมันแตก นี่เดี๋ยวจะดื่มให้คุณผู้ชมดู นี่ประมาณนี้นะคะหนึ่งซอง อืม อร่อยมากถ้าชอบกินเข้มข้นก็เติมลงไปอีก นี่ค่ะซองหนึ่งสิบสองกรัม นี่เราก็เติมลงไปอีกคุณผู้ชมต้องชงในน้ำร้อนนะคะ ถ้าชอบกินเข้มข้นอ่ะ ชอบกินเข้มข้นก็ชงเทลงไปอีก อืม ตัวแก้วแตกเพราะมันร้อน แม่ชอบกินเข้มข้นแม่ก็เทลงไปอีก หวานมันอร่อย หวานมันอร่อยมากคุณผู้ชม นี่ค่ะ เข้มข้น ต้อง มันเหมือนกับว่ามันไม่ละลาย เดี๋ยวแม่จะล้างแก้วนี้ เติมน้ำร้อนลงไปอีก เหมือนกับว่ามันไม่ละลาย หวยเลขอะไร เมธิตารี สั่งอาหารเสริมแล้วก็ไม่ยอมโอนเงินมาทำไมนิสัยแบบนี้ อย่าอย่าทำนิสัยอย่างนี้เลยนิสัยไม่ดี เธอเห็นฉันเป็นแบบ สนุกหรือไงนี่ค่ะคุณผู้ชม โกโก้ ใส่ลงไปอีก แม่กินรสเข้มข้น กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อย ค่าส่งหนึ่งร้อยนะคะแต่ถ้าซื้อสี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรี สี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรีสี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรี จะใส่ซองหนึ่ง นี่ค่ะใส่ซองหนึ่ง ถ้าคุณผู้ชมชอบกินเข้มข้นเนี่ย อันนี้มันจะควบคุมความหิวนะคะ มันจะควบคุมความหิว จะกินเย็นก็ได้กินเย็นเราก็ใส่น้ำแข็ง อันนี้แม่เติมน้ำลงไปหน่อย นี่ค่ะคุณผู้ชม กล่องละห้าร้อยบาทกล่องละห้าร้อยบาทไม่ขาย ซองหนึ่งสิบสองกรัมกล่องหนึ่งมีสิบซองนะคะ ขายเพียงแค่สามร้อยบาทค่าส่งหนึ่งร้อยบาทถ้าซื้อ พันหนึ่งได้สี่กล่อง ซื้อพันหนึ่งได้สี่กล่องแต่ถ้าซื้อ สิบกล่องจะได้สองพันส่งฟรี พันหนึ่งสี่กล่องส่งฟรีสิบกล่องได้สองพันส่งฟรีอันนี้ค่ะ ชอบกินเข้มข้นก็ใส่ลงไปเลย โกโก้โกโก้ควบคุมความหิว มันจะไปดักจับไขมันทำให้เราไม่หิวกินข้าวไม่ลง ควบคุมความหิวได้แปดชั่วโมง นี่ซองหนึ่งมีสิบสองกรัม กล่องหนึ่งมีสิบซองกล่องหนึ่งมีสิบซอง ห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อย สี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรี สองพันได้สิบกล่อง สองพันได้สิบกล่องตกกล่องละสองร้อยส่งฟรีด้วย คนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วไปขายห้าร้อย กำไรละสามพันบาท โกโก้โกโก้ สนใจก็ พิมพ์มาเลย พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยว่าโกโก้ อันนี้ค่ะโอนเงินมาเลยศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์นะคะนี่ไลน์ คิว อาร์ Code อันนี้อ่า คิว อาร์ Code การโอนเงินแคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ